นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายเอรี่ จงเข้าสู่การนิทราอันชั่วนิรันดร์ณบัดนี้
ฮารุ
อะไรกัน ใครกันแน่ ที่สามารถรับพลังสายฟ้าของข้าได้
อยากเจอจังเลย ฉันรออยู่นานแล้วฮารุ
ฮารุงั้นเหรอ
ขอให้ติดตามดูพฤติกรรมของซิกฮันให้ดี ซิกฮันน่ะไม่ได้มีจุดประสงค์เช่นเดียวกับพวกเรานะ
ไม่เหมือนกัน
ข้าเองก็รู้ถึงสาเหตุที่เจ้านั่นมาอยู่กับเดมอนการ์ด ดูเหมือนว่าเจ้านั่นน่ะ มาอยู่กับเดมอนการ์ดโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะกำจัดข้ายังไงล่ะ
อะไรนะ
แค่ดูสายตาก็รู้ละ ดูเหมือนเจ้านั่นน่ะจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในตัวข้าแล้วด้วยแล้วนะ
จริงเหรอ
คนอย่างซิกฮันน่ะเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของตัวเองแล้วก็ไม่ว่าหน้าไหนก็เป็นศัตรูของมันทั้งนั้นแหละนะ
ทั้งที่รู้แบบนี้ทำไมยังให้เขาเป็นลูกน้องอีกล่ะฮะ
ก็แค่หลอกใช้ความสามารถของมันที่เป็น Elemental Master เท่านั้นเองล่ะ ไม่ได้มีความหมายอะไรนอกจากนั้นนะ เรน่า จะจงรับคำสั่ง หากซิกฮันทำทีว่าจะทรยศกับข้าแล้วก็ ข้าไม่ได้ทันทีเลยล่ะ
ดาบระเบิดความเร็วเสียง ดาบมังกรทะยานฟ้า
ใช้ระเบิดความเร็วเสียง12ครั้ง
ฮะ
เข้าใจคิดดีนี่แต่ว่าทั้ง12ครั้งที่โจมตีข้าคืนให้เจ้าหมดแล้ว
บ้าละ
ถึงจะเป็นยอดนักดาบแต่ถ้าอยู่ต่อหน้าผู้ใช้เวทมนต์ก็ไร้ความหมาย
อะไรนะ
คำพูดในสมัยก่อนกล่าวเอาไว้ว่าผู้ใช้ดาบ
อะไร
ก็หมายถึง ผู้ที่ครอบครองดาบศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ถ้าผู้นั้นอยู่ต่อหน้าผู้ใช้เวทมนต์แล้วก็ ไม่มีวันที่จะสู้กับผู้ใช้เวทมนต์ได้หรอกนะจำเอาไว้
เจ้านี่มัน เจ้านี่ผู้ใช้เวทงั้นเหรอ
นักดาบไม่มีวันเอาชนะผู้ใช้เวทได้นะ นี่คือสัจธรรม
อ๋อ แข็งแกร่งมากเลย แข็งแกร่งเกินไปพลังฝีมือก็ต่างเกิน
ฉันเพิ่งจะใช้พลังแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง ตัดสินใจได้แล้วหรือยัง ข้าเสียดายชีวิตอยู่แล้วแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อเอรี่ซะ อย่างน้อยเธอก็คงจะดีใจ
พูดแบบบ้านะเอรี่ยังไม่ตายสักหน่อย
ฉันได้ยินแล้วล่ะคำพูดเมื่อกี้เนี้ยเราสัญญากันแล้วนี่ตื่นเต้นจังเลยเนี่ย ฉัน ยังอยาก มีชีวิตอยู่ ยังไม่อยากตาย
ฮะ ปฏิกิริยานี่มัน เอเทเรียน ไม่จริงนะ เอเทเรียนกำลังจะสลาย element พิษเพราะ Rave Master หรือไง เอเทเรียนกับเรฟ เป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน และเริ่มที่จะฟื้นตัวแล้ว ไม่จริง ไม่จริง ตรงกันข้ามหากกุญแจที่จะเปิดผนึกของเอเทเรียนคือพลังแห่งเรฟแล้วก็ มันอันตรายมากเลย อันตรายมาก
อะไรของแกฮะ
ข้าเปลี่ยนใจแล้ว แกก็ต้องตายด้วย ข้าจะจัดการกับแกในฐานะที่เป็นนักโทษผู้พลิกผันกาลเวลา
จะเป็นนักโทษหรืออะไรก็ช่าง แต่ถ้าเพื่อเอรี่แล้วก็ นี่เราสู้มันไม่ได้เลยเหรอเนี่ย โถ่เว้ย โถ่เว้ย ทำไม เราถึง
แค่นี้ก็จบกันแล้วเหรอนะ ตายซะ
ตอนดาบผนึกมนตรารุนเซฟ ฉันจะต้อง ปกป้องเอเรียให้ได้
พลังของเรา ถูกเจ้านั่นปัดออกไปได้หรือเนี่ย
เจ้าเองก็น่าจะรู้ทุกอย่างแล้ว ที่เหลือขอแค่มีโอกาสเท่านั้น ไม่ว่าเมื่อไรก็ตาม ก็สามารถใช้ได้เองแหละต้องเป็นผู้แสวงหาหนทางด้วยตัวเองนะ
ที่บอกว่าโอกาสก็คือแบบนี้เองน่ะเหรอเนี่ย ความรู้สึกที่อยากปกป้องเอรี่เลยกลายเป็นดาบเล่มนี้ขึ้นมา เข้าใจละ เข้ามาเลย ดาบผนึกมนตรารุนเซฟ ดาบเล่มที่4แห่งเทนคัมมันเมนต์
ดาบผนึกมนตรารุนเซฟอย่างนั้นเหรอฮะ
ดาบเนี่ย มีพลังที่สามารถทำให้สิ่งที่ไม่สามารถฟันได้อย่างสายฟ้าสูญสลายไปได้ เวทมนต์น่ะใช้ไม่ได้แล้ว
พัฒนาความสามารถนั่น และใช้มันจนเกิดความชำนาญ นี่สินะเรฟแห่งความรู้ ถึงยังไงนั่นก็เป็นแค่ดาบที่ป้องกัน ถึงจะป้องกันเวทมนต์ได้ แต่ก็คงทำอะไรข้าไม่ได้อยู่ดี
นี่ไงก็ลองดูหน่อยสิดาบระเบิด เอ๊
เปล่าประโยชน์ไป
ดาบระเบิด อี
ระเบิดแบบนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เห็นแล้ว ระเบิดที่มาจากดาบนั่น ไม่ใช่นี่
พิฆาต เย้
เฮ้ย อะไรกัน
ดาบเหล็กไอเซน เมเทโอรู้จักปะ
เปลี่ยนดาบได้ในช่วงพริบตาเดียวอย่างนั้นเหรอ
ดูเหมือนว่าถ้าเป็นดาบเหล็กธรรมดาแล้วก็ เวทมนต์คงจะช่วยป้องกันอะไรไม่ได้สินะ
ได้เห็นซิกในสภาพแบบนั้นแล้วสุดยอดจริงๆเลย เพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เห็นซิกต้องใช้มือยันอยู่กับพื้นแบบนี้ แต่ถึงซิกจะพูดว่าไม่ได้เอาจริงก็เถอะนะแต่โดนเด็กนั่นกดดันได้ถึงขนาดเนี้ย <laughs> ว่าแต่ว่าผู้หญิงหมายเลข3713กับเลฟน่ะมีความสัมพันธ์กันด้วยสินะ อย่างนี้ก็คงเรียกว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตละมั้ง
เอาแล้วนะ ยี่
อย่าคิดว่าแผนเดิมๆจะใช้ได้ผลอีกล่ะ
แก เย้
ยังไงก็ต้องชมเชยที่สามารถดูออกได้ว่าเวทมนต์ไม่สามารถใช้ได้กับดาบธรรมดาธรรมดา แต่ว่าการจู่โจมแบบนี้ หลบได้สบายอยู่แล้ว ยังแกไม่มีทางชนะข้าได้หรอก
ไม่มีทาง ถ้าเพื่อเอรี่จะต้องไม่แพ้
เอรี่งั้นเหรอ แกเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นเลยสักนิดเนี่ย
พูดมากกันไปแล้ว
ผู้หญิงคนนั้น ได้รับพลังอันมหาศาลที่เรียกว่าเอเทเรียนจากการทดลองบางอย่างรู้ไหม
เงียบนะ
เอเทเรียนก็คือ เวทมนต์แห่งการสร้างสรรค์และทำลายล้าง ซึ่งน่าจะเป็นที่พลังที่ริซ่าได้กล่าวกันว่าเป็นผู้สร้างเรฟขึ้นมาเมื่อ50 ปีก่อนนั้น
ลิซ่าเหรอ
ลิซ่าวาเลนไทน์ ว่ากันว่าลิซ่าสามารถใช้พลังนั้นได้ตามที่เธอปรารถนา แต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ยังไม่สามารถควบคุมพลังนั้นได้ แต่ถ้าพลังมหาศาลไม่สามารถควบคุมได้นั้นฟื้นขึ้นมาแล้วก็ นายคิดดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใครจะไปรู้เล่า พูดมากกันไปแล้ว
ร่างของผู้หญิงคนนี้จะแตกสลาย และเวลาก็จะเกิดการบิดเบือน หรือก็คือการเกิดพลังทำลายล้างอันมหาศาล รุนแรงมากกว่าการระเบิดครั้งใหญ่ในตอนนั้น รู้ไหมว่ามันรุนแรงแค่ไหน ถ้าการระเบิดในครั้งนั้นทำลายโลกได้แค่1 ใน 10ส่วนแล้วก็ การระเบิดของเอเทเรียนในครั้งนี้ จะครอบคลุมถึง9 ใน 10ส่วนของโลกเลยทีเดียว ผู้หญิงคนนี้มีพลังเช่นนี้อยู่ในตัว
แกก็เลย ฆ่าเอรี่งั้นสิ
ไม่มีเหตุผลอื่น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการช่วยเหลือเวลาไม่สิหนทางที่ช่วยเหลือโลกเอาไว้ต่างหากเล่า
นายมัน โหดร้าย เอรี่อุตส่าห์มีชีวิตถึงขนาดนี้แล้ว อยู่ดีๆนายจะมา กำหนดชีวิตคนอื่นได้ยังไงกันอะ
ถ้างั้นขอถามนายหน่อย เพื่อผู้หญิงคนเดียวโลกจะเป็นยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอฮะ จะช่วยโลก หรือว่าจะช่วยผู้หญิงคนนี้คนเดียว คำตอบมีเพียงแค่หนึ่งเดียว ตอบมาสิฮารุ
เรื่องแบบนี้ ฉันไม่รู้หรอก
อะไรนะ
ฉันน่ะ ฉันจะต้องช่วยทั้งสองอย่างให้ได้ วิธีที่จะช่วยได้ทั้งสองอย่างฉันจะต้องหามันให้เจอให้ได้เลย
บ้านะ นี่เหรอเป็นความคิดของนาย
หนวกหู ฉันไม่ต้องการสันติภาพที่ต้องการแลกมาด้วยชีวิตคนอื่นหรอก นายเข้าใจไหม
นี่เหรอ ความคิดของคนที่กำลังต่อสู้ คงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกันอีกแล้วล่ะนะ ไม่มีทางที่จะได้มาโดยไม่มีการเสียสละหรอกรู้ไหม สิ่งที่เรียกว่าสันติภาพเนี่ย นิมิตแห่งสรรพสิ่งที่เวียนว่ายกำลังจะสูญสลายไป พลังของเทพเจ้าจะกลายเป็นแสงที่ผนึกเอาไว้ด้วย
เนาะ
แหม ใช้เวทมนต์สุดยอดซะแล้วเหรอเนี่ย ฮารุคุงน่าสงสารจัง
เวทแห่งจักรวาลอันเทอาริส
อะไรกันอะ
เวลามาถึงแล้ว ปล่อยให้ทุกอย่างหายไปกับโชคชะตาซะเถอะ
ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา กำลังจะหายไป
ลาก่อน ฮารุเคอรี่
ที่นี่มัน
จะทนได้หรือเปล่านะ ความน่ากลัวสุดขีดขนาดนั้นน่ะ
โถ่เว้ย จะเป็นไปได้ยังไงกัน เรื่องแบบนั้น ไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอน ฮารุเอริ อยู่เฉยๆจนกว่าฉันจะไปถึงนะ
ฮารุกำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องไปช่วยเขา รอฉันด้วยนะ
月の下でさなぎになって口づけたガラスの愛の海、波のようなあなたのリズム抱かれて歌うことは私を感じて My past 水面に消えるよ。信じられるものはすべてあなたと見つけたから。 You're with my heart この願い遥かな夢のし島に溶けて何もないただあなたと漂う国へ青い鳥どうか導いて小さな空が泣いて。
ฮะ อะไรอะเสียงประหลาดนั่นอะ หรือว่าจะเป็นเอเธเรียม
เปล่าครับ เป็นเสียงท้องของผมร้องต่างหากแล้วเป็นหนอนสองตัว ผมเลี้ยงเอาไว้เองแหละครับ
โอ้สุดยอดเลยแล้วมันเป็นหนอนจริงหรือเปล่ากันเนี่ย เล็บตอนต่อไปการตื่นขึ้นมาเองของเอเธเรียนอนาคตเหรอฉันจะเป็นคนเปลี่ยนเอง